วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่ศูนย์คดียาเสพติดกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร เอ ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร นางสาวพิมรดาแววไทยสงฆ์หรือเส้นด้ายสอดอสไตล์ ยูทูบเบอร์ชื่อดัง พร้อมด้วยทนายความและนายไว้สุทธิเรืองวิทยาโชติแฟนหนุ่มได้เดินทางเข้าพบนายพงศธรอินอำนวย ผู้อำนวยการศูนย์คดียาเสพติดและพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำในฐานะพยาน กรณีไลฟ์สดเสียเงินให้เว็บพนันออนไลน์รวม ยี่สิบห้า ล้านบาทใน สาม เดือน พร้อมชี้แจงถึงความสนิทสนมใกล้ชิดกับนายแทนไทยณรงค์กูลและนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือน็อตสองนักธุรกิจชื่อดังที่มีส่วนพัวพันในคดีฟอกเงินและเว็บพนันออนไลน์ โดยเส้นด้ายกล่าวว่า วันนี้ตนได้นำเอกสารหลายอย่างเข้ามาเพื่อชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นเอกสารเกี่ยวกับรายได้และเส้นทางการเงิน รวมถึงคอร์สการเรียนที่ตนได้ไปเจอกับบุคคลที่ปรากฏตามในข่าว พร้อมยืนยันว่าไม่มีความกังวล เพราะไม่ได้ทำอะไรผิด และตนเป็นเพียงผู้เล่นเท่านั้น จากนั้นเส้นด้ายและคณะพนักงานสอบสวนได้ขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นเจ็ดเพื่อเข้าห้องสอบปากคำต่อไป ส่วนประเด็นที่พนักงานสอบสวนจะใช้สอบถามเส้นด้ายนั้น เนื่องด้วยมีบุคคล หก รายที่ ดี เอส ไอ Monitor อยู่ และบางรายปรากฏอยู่ในภาพกลุ่มที่ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน จึงต้องสอบถามว่าเส้นด้ายรู้จักหรือไม่ แล้วรู้จักเว็บพนันได้อย่างไร มีใครใน หก รายนี้แนะนำหรือไม่ เพราะเห็นว่าเส้นด้ายได้โพสต์ว่าเป็นการเล่นการพนันแบบโต๊ะที่ต่างประเทศ และหากเป็นเช่นนั้นจะต้องสอบถามว่านำเงินข้ามไปเล่นอย่างไร ใช้บัตรเครดิตรูดหรือไม่ หรือมีใครให้เครดิต และหากมีคนให้เครดิตบุคคลนั้นคือใคร